สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวลาวและยุโรป งามไส้โจรกระชากกระเป๋านักท่องเที่ยวตุรกีเสียทรัพย์บาดเจ็บ เกิดเหตุโจรกระชากกระเป๋านักท่องเที่ยวสาวตุรกีในขณะขับรถมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวในประเทศลาว ทำให้เธอต้องสูญเสียเงิน 300 ดอลลาร์บัตร ATM 1 ใบและหนังสือเดินทาง 1 เล่ม แถมยังได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้าคิ้วขวามีรอยแผลแตกลึกและยาว จากแฟนเพจโจเซฟอัครวงศ์ก็มีชาวลาวและยุโรปได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ คนจีนคนเวียดเข้ามาปล้นทรัพยากรท่องเที่ยวของคนลาว ส่วนคนลาวก็ไปปล้นนักท่องเที่ยวต่างชาติต่ออีกที ขายขี้หน้าแขกต่างบ้านต่างเมืองเหมือนประจานความเลวของตัวเอง ท่านต่อไปครับ ปากก็บอกว่าอยากให้การท่องเที่ยวลาวเหมือนการท่องเที่ยวไทย แต่ดูมันทำกับนักท่องเที่ยวสิเงิน 300 ดอลลาร์แลกกับชื่อเสียงของประเทศมันก็ยังเอาเอกสารไปคืนนักท่องเที่ยวด้วย ส่วนเงินเขาคงให้ทาน ท่านต่อไปครับ ขอบใจที่ช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวลาวให้มันตกต่ำลงกว่าเดิม รู้ถึงไหนอายถึงนั่น มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมลาวการปล้นฆ่าฉกชิงวิ่งราวถือเป็นเรื่องปกติไปแล้วหรือนี่ เจ้าหน้าที่ภาครัฐมัวทำอะไรกันอยู่ ท่านต่อไปครับ เมื่อก่อนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มีข่าวถูกโจรปล้นและถูกเอารัดเอาเปรียบก็มีแต่นักท่องเที่ยวไทย ถูกสังคมโซเชียลไทยตีแผ่ทำให้นักท่องเที่ยวไทยลดลงไปเยอะ นักท่องเที่ยวชาติอื่นก็เลยต้องมารับเคราะห์แทน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า หากินกับนักท่องเที่ยวไทยไม่ได้แล้วเนื่องจากมาเที่ยวลาวน้อยลงมาก ส่วนคนที่มาก็ระวังตัวเพราะไม่อยากตกเป็นเหยื่อ ดังนั้นนักท่องเที่ยวชาติอื่นก็เลยเป็นเหยื่อแทนเพราะยังหลงคิดว่าประเทศลาวเงียบสงบไม่มีพิษไม่มีภัย ท่านต่อไปครับ ถ้าปล้นคนจีนกับคนเวียดนามที่เข้ามาแย่งอาชีพและทรัพยากรของคนลาว ก็จะมีคำสรรเสริญแทนคำด่าอย่างแน่นอน จากโจรก็จะกลายเป็นฮีโร่เป็นที่รักของประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศ ท่านต่อไปครับ บอกเลยนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตยไม่ปลอดภัย เจ้าหน้าที่และรัฐบาลรวมถึงประชาชนบางกลุ่ม ต้อนรับเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศสังคมนิยมคอมมิวนิสต์พวกเดียวกันเท่านั้น ท่านต่อไปครับ ในประเทศที่พัฒนาแล้วการปล้นฉกชิงวิ่งราวก็มีเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่รัฐของพวกเขาทำงานเร็วมีประสิทธิภาพสามารถจับคนร้ายได้เกือบหมด ดูอย่างประเทศไทยที่จับโจรปล้นร้านทองในลาว ท่านต่อไปครับ เป็นเรื่องปกติเพราะทุกประเทศก็มีเรื่องแบบนี้ ขนาดประเทศไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวก็ยังมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วทำไมประเทศลาวจะมีไม่ได้ และถ้าไม่อยากให้เกิดขึ้นประชาชนทุกคนต้องช่วยกันอย่ามัวแต่โทษรัฐบาล จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นต่างและเพิ่มเติมว่า จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติของแต่ละประเทศมันต่างกัน ไทยล้านกว่าลาวไม่ถึงหมื่นถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงประเทศลาวก็มีเหตุอาชญากรรมเยอะกว่า ส่วนความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นหน้าที่หลักของรัฐบาล ท่านต่อไปครับ ความเชื่อมั่นที่มีต่อการท่องเที่ยวลาวในสายตานักท่องเที่ยวต่างชาติ มันก็มีน้อยอยู่แล้วยังต้องมาเจอกับเรื่องแย่ๆแบบนี้อีก อย่าคิดว่าข่าวนี้มันจะอยู่แค่ในประเทศลาวเท่านั้น ป่านนี้คงกระจายไปทั่วโลกแล้ว ท่านต่อไปครับ นักท่องเที่ยวตุรกีกลุ่มนี้กะจะมาเที่ยวลาวสักหนึ่งอาทิตย์แต่อยู่ได้ไม่ถึง2 วันก็ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ต้องเผ่นกลับประเทศไทยด้วยความช้ำใจ เสียทั้งทรัพย์และความรู้สึกแถมยังได้บาดแผลเป็นที่ระลึกอีกด้วย ท่านต่อไปครับ สังคมลาวเสื่อมโทรมเพราะปัญหาเศรษฐกิจ ประชาชนมีรายได้ไม่พอประทังชีวิตจึงหาทางออกด้วยการเป็นโจร ส่วนต้นตอของปัญหาก็มาจากการบริหารประเทศล้มเหลวของรัฐบาลฉลาดส่องใส ท่านต่อไปครับ นักท่องเที่ยวชาติอื่นที่ไม่เคยมีข่าวถูกโจรปล้นและเอารัดเอาเปรียบ ก็มีแต่นักท่องเที่ยวจีนและเวียดนามเท่านั้น ดังนั้นประเทศลาวจึงไม่เหมาะกับนักท่องเที่ยวชาติอื่น อย่ามาเลยปล่อยให้คนจีนกับคนเวียดนามมันเที่ยว จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า โจรมันไม่กล้าแตะต้องนักท่องเที่ยวจีนและเวียดนามหรอก ก็รู้กันอยู่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคนทั้งสองชาตินี้เจ้าหน้าที่และรัฐบาลจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด แต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวไทยและชาติอื่นก็จะทำเป็นเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทัศนคติของชาวยุโรปท่านแรกครับ ฉันเคยมีประสบการณ์แย่ๆตอนที่ไปเที่ยวประเทศลาว บอกเลยเจ้าหน้าที่และรัฐบาลรวมถึงประชาชนคนลาวบางกลุ่ม ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตยสักเท่าไหร่ ท่านต่อไปครับ ฉันเคยเที่ยวมาแล้วทั้ง 4 ประเทศไทยแลนด์ลาวกัมพูชาและเวียดนาม ความปลอดภัยความคุ้มค่าความหลากหลายทั้งวัฒนธรรมและธรรมชาติ ไทยแลนด์ดีที่สุดคุณคิดผิดที่ไปเที่ยวประเทศลาวนี่คือบทเรียนราคาแพง ท่านต่อไปครับ ใครจะคิดว่าประเทศลาวที่ความเจริญยังน้อยถนนหนทางไม่ดี จะไม่ปลอดภัยจากโจรกระชากกระเป๋าเหมือนเมืองใหญ่ ถูกแล้วที่คุณกลับไปเที่ยวประเทศไทยเพราะมีครบทุกอย่างสำหรับเรื่องการท่องเที่ยว ท่านต่อไปครับ เพื่อนฉันเคยไปเที่ยวประเทศลาวเจอตำรวจจราจรในเวียงจันทน์รีดไถเงินตอนจอดรถมอเตอร์ไซค์ติดไฟแดง ถามว่าผิดข้อหาอะไรก็ตอบไม่ชัดเจน แถมให้เขียนใบสั่งก็ไม่ยอมเขียนจะเอาเงินสดตรงนี้เลย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ความจริงเจ้าหน้าที่รัฐต้องอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ฉันเคยขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยวในประเทศไทยถูกตำรวจจราจรเรียกตรวจเอกสาร ฉันบอกว่าเก็บไว้ในโรงแรมเขาก็แค่ตักเตือนและก็ปล่อยไป ท่านต่อไปครับ ขอเตือนคนที่คิดจะไปเที่ยวลาวเวียดนามและกัมพูชา ทั้ง 3 ประเทศนี้ถึงแม้จะมีนักท่องเที่ยวน้อยกว่าประเทศไทยมาก แต่ก็ใช่ว่าจะปลอดภัยจากมิจฉาชีพ จากประสบการณ์ตรงที่เคยเจอมากับตัวเองและจะไม่กลับไปอีก ท่านต่อไปครับ เจอประสบการณ์แย่ๆในประเทศลาวเหมือนฉันเลย ก่อนไปก็คิดว่าประเทศลาวประชากรไม่เยอะน่าจะไม่วุ่นวายและคงจะไม่มีมิจฉาชีพ แต่พอได้เข้าไปสัมผัสจริงๆ ก็อยู่ได้ไม่ถึง 2 วันต้องเผ่นกลับไปเที่ยวประเทศไทย ท่านต่อไปครับ ระบบโครงสร้างพื้นฐานไม่ดีก็เข้าใจเพราะลาวเป็นประเทศยังไม่พัฒนา แต่การดูแลนักท่องเที่ยวให้มีความปลอดภัยมันเป็นเรื่องสำคัญ ไปเที่ยวหาความสุขไม่ใช่หาความทุกข์ถ้าเจอแบบนี้ก็คงไม่กลับไปอีก ท่านต่อไปครับ ไปเที่ยวก็อยากจะมีความประทับใจเก็บเป็นความทรงจำที่ดี ประเทศลาวให้ประสบการณ์ท่องเที่ยวที่คุณจะไม่มีวันลืมและไม่อยากกลับไปอีก เสียใจด้วยนะกับเรื่องแย่ๆที่คุณต้องเจอในประเทศนี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า กำลังจะไปเที่ยวประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอนแรกมีแผนจะไปทั้งไทยแลนด์ลาวกัมพูชาและเวียดนาม แต่ตอนนี้คงเหลือไทยแลนด์ประเทศเดียวเพราะคิดว่าน่าจะปลอดภัยคุ้มค่าและมีครบทุกอย่าง นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวลาวและยุโรป ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ